บรรยากาศ ฝั่งท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร ริมแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของจังหวัดสมุทรสาคร มีวัดที่สำคัญหลายวัด เช่นวัดกกกาก ซึ่งเป็นวัดที่ประชาชนนับถือเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก และด้านหน้าที่เห็นศาลานั้นคือวัดช่องลมนะครับ ซึ่งมีเกจิอาจารย์ดังซึ่งคนกราบไหว้นับถือมากนะครับ ส่วนตรงที่เห็นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอโทษนะครับ ส่วนตรงที่เห็นอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ก็คือรูปของศาสนาคริสต์นะครับ รูปท่านนักบุญอันนานะครับ ศาสนาคริสต์ซึ่งประชาชนนับถือกราบไหว้บูชาและมาขอพรกันอย่างมากมายนะครับ รูปวัดรูปนักบุญอันนาตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งสามารถหมุนได้นะครับ ซึ่งพอมามีพิธีสำคัญต่างๆ ก็จะมีการให้รูปปั้นนี้หมุนนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนได้สักการะบูชากันนะครับ และขอพรครับ นี่คือริมแม่น้ำท่าจีนนะครับ ศาลาที่เห็นศาลาสีเหลืองๆนี่คือวัดช่องลมนะครับ อันนี้ก็คือวัดนักบุญอาณานะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือแม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำท่าจีน ทางด้านนี้นะครับก็คือเป็นวัดนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปทางวัดกกกากนะครับ แล้วก็เลยไปก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ